You know what I forgot?
What?
I forgot glasses. ลืมแว่นนะคะ ถึงว่ามองไม่เห็น
How could you forget?
ไปซื้อกับข้าวกันค่ะ น้องนาน่าจะไปซื้อกับข้าว
Mummy,
อื ม
and also you can't call Daddy because I have the phone.
Okay, it's okay. ฝนตกนะคะวันนี้ อากาศอยู่ที่เจ็ดองศานะคะ ได้แล้ว นี่ นี่ก็ออกจากหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ในหมู่บ้านจะขับได้แค่สามสิบนะคะ ห้ามขับเร็วกว่าสามสิบนะคะ ไม่งั้นโดนจดหมายมาที่บ้านนะคะ ตรงนี้ขับห้าสิบได้นะคะ เป็นวงเวียนนะคะ เจ็ดสิบได้นะคะตรงนี้ ฝนตก ขับเจ็ดสิบ
Raining.
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ อยู่เด้อ
Yay!
KaufLand นะคะ มันจะเป็นชั้นเดียวนะคะ แล้วก็กว้าง ไม่เหมือนห้างบ้านเรา ห้างบ้านเราจะมีหลายชั้น
Mummy, but you have to blur those white things on the car.
I know. นี่เราจะตัดมาตรงนี้ ตัดมาเลนนี้นะคะ ตัดไปเลนน
Like people with Heinsberg number, number, number.
ี้ ค่ะค่ะ
Or Geilenkirchen, number, number, number.
ค่ะ There go. See if we have somewhere to park. Uh-oh.
So, can I get one?
ทีนี้เราก็มาเอารถเข็นนะคะ ใส่เหรียญเข้าไปตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะคะ ตอนซื้อของเสร็จแล้วค่อยมาเอาตังคืนนะคะ ฮัลโหลเฮีย <laughs> น้องมาช้อปปิ้งค่ะ
I did not even notice the empty That's crazy.
ผลไม้นะคะ มาดูสตรอเบอรี่นะคะ นี่ลูกใหญ่มาก แต่มันยังเขียวเขียว นี่ลูกเล็กก็จะหวานหน่อยนะคะ นี่ลูกใหญ่ เอาไปให้อีตันจิ้มเกลือดีกว่า อีตันชอบกินของเปรี้ยว มีมะพร้าวด้วยนะคะ มะพร้าวเอาไปทำขนม ลูกละ หนึ่งจุดเก้าเก้า สองยูโรก็แปดสิบบาทนะคะ มะละกอสามยูโร ร้อยยี่สิบบาท ลูกเล็กๆ ส้มโอก็มีนะคะ ส้มโอ แต่มันแบบว่านิ่มมาก ดูลูก จิดหนึ่งนะคะ ลูกไม่ใหญ่ ก็มีลูกใหญ่ลูกเล็กผสมกันนะคะ ลูกละสามจุดห้า ก็ร้อยกว่าบาท ร้อยสามสิบ
Mummy, it kept itchy with this,
ค่ะ
with the hat, so I took it off.
Yeah โอเค Starbucks นะคะ
Okay, go back, bye bye.
ค่ะ ชอบกินคาปูชิโน่นะคะ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ อันนี้ Starbucks ก็มีนะคะ แบบสำเร็จรูป อันนี้อะไร อันนี้มา มาเชียโต เราชอบกินคาปูชิโน่ น้องนานาเห็นไหม
What is it?
เรียกแม่มาดูนะคะ แต่มันไม่ค่อยสวย นานะ ลูก อืม นุ่มมาก นานาลูก นุ่มนุ่ม นานาลูก
What?
Yeah
Puffy.
yeah
Can I see? Thank you.
yeah. Uh, want to buy it?
I don't know. It's I don't know. No.
You need four star. ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เช่นชั้นเดียวไปเลย แล้วก็กว้าง
I don't know.
<laughs> เด็กของเล่นเหรอคะ
What?
บาร์บี้
I don't know.
บาร์บี้
What one? But I don't know which one.
แซนดี้ ฮัลโหล แซนดี
That's not Sandy, that's smaller.
้ ฮะ
That's not Sandy, that's smaller.
อ๋อไม่ใช่แซนดี้เหรอคะ เออเออ
Little owl.
เออเออฮัลโหลน้องลานามีตังกี่บาท
Oh,
How many you have?
I don't know. But I don't I don't know which one it is.
How much? Look ตีตีอัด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 มามา Hello. Hi, you want to buy me?
I don't know.
You want to buy me? Hmm? <laughs> มาอยู่ล็อกของเล่นนะคะ ไปไม่เป็นนะคะ โอ้โห น้องนานาขี่มอเตอร์ไซค์เหรอคะ นานาลูก นานา
I remember this, but I broke it because it was glass.
Yeah. ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็สตาร์บัคเหมือนกันนะคะ สตาร์บัคจ่ายเองนะคะ Now you can pay. Get your อ่ะตังทอนด้วยค่ะ
Mm.
Get the change. Dankeschön. Tschüss. ดูนะคะว่าจ่ายตังไปเท่าไหร่ น้องนานาจ่ายเองเหรอคะ ไหนน้องนานาจ่ายไปกี่บาท คะ
This is a little one.
ห้าเก้าสิบแปดนะคะ
Uh,
นางอยากซื้อเองนะคะ อันนี้แม่จ่าย อันนี้ซื้อกับข้าว ทั้งหมดนะคะแต่
this is mine.
เราไม่ซื้อ
I stop.
เอาเลยนะ
This is my little one.
ค่ะ อันนี้นะคะ จ่ายกับข้าวไปนะคะ
Where are we going?
ในรถนะคะก็ไม่เยอะนะคะ มีไม่กี่ชิ้นนะคะ จ่ายไปทั้งหมด
Can I sit down?
ห้าสิบสองยูโรนะคะ มีขนม มีผักไม่กี่อย่าง สตรอเบอรี่ กล้วย มะเขือเทศ แค่นี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็นมแพ็คหนึ่งนะคะ Good. Go home now.
Yeah.
กลับบ้านนะคะ โอเค น้องเข็นค่ะ ค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ เรามาเจอต้นมะพร้าวนะคะ น้องนานาเห็นต้นมะพร้าวนะคะ สูงเท่าหรอ สูงเท่าน้องนานาเลยนะคะ <laughs> น้องจะกินแล้วนะคะ น้องหิว ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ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  Wait, wait, wait. Okay, you can go now. ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ Go.